นิทานธรรมบทเรื่องกรรมของพระเทวทัต เชื่อว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายคงจะคุ้นหูหรือรู้จักพอรู้ประวัติมากันบ้างแล้วเป็นแน่แท้เพราะพระเทวทัตนั้นเป็นชื่อโด่งดังคู่มากับพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาแห่งพุทธศาสนาและถ้าหากจัดพระพุทธองค์เป็นผู้เด่นดังทางดีหรือเป็นพระเอกแห่งพุทธประวัติก็ถือได้ว่าพระเทวทัตเป็นผู้เด่นดังในทางด้านร้ายหรือเป็นตัวร้ายตัวโกงแห่งพุทธประวัติ เรื่องราวของพระเทวทัตเป็นที่ทราบกันดีว่าท่านเป็นผู้ที่จองล้างจองผลาญตามอาฆาตพระพุทธองค์มาหลายชาติแล้ว แม้เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าผู้ให้กำเนิดพุทธศาสนาและขณะที่พระองค์ทรงประกาศพระศาสนาอยู่นั้นเทวทัตศัตรูถาวรทุกภพทุกชาติของพระองค์ก็ได้ตามมาให้ร้ายอีกเช่นเคยนิทานธรรมบทเรื่องนี้จึงใคร่จะเสนอเรื่องราวของพระเทวทัตผู้ร้ายแห่งพุทธประวัติซึ่งเนื้อเรื่องมีดังต่อไปนี้ เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณและได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาแล้วก็มีพระญาติหลายพระองค์เสด็จออกบวชตามด้วยต่อมาก็มีพระญาติใกล้ชิดหกพระองค์ซึ่งถือเป็นศากยบุตรอันได้แก่พระภัททิยราชาพระอนุรุทธะพระอนันทะพระภัคคุพระกิมพิละและพระเทวทัต ก็ได้เสด็จออกบวชตามเพียงไม่นานนักทั้งหกพระองค์ก็สามารถบรรลุคุณอันวิเศษมีสำเร็จธรรมขั้นพระโสดาบันปฏิผลและพระอรหันต์เป็นต้นส่วนพระเทวทัตนั้นก็ได้บรรลุฤทธิ์อันเป็นของปุถุชน ต่อมาเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในกรุงโกสัมพีลาภและสักการะเป็นอันมากได้เกิดขึ้นแก่พระองค์และเหล่าภิกษุบริวารชาวเมืองโกสัมพีผู้มีลาภสักการะในมือได้เข้าไปสู่วิหารแล้วถามหาพระศาสดาหรือไม่ก็ภิกษุผู้เป็นสาวกของพระองค์เพื่อต้องการจะถวายลาภสักการะเหล่านั้นแต่ไม่มีชาวเมืองคนไหนถามถึงพระเทวทัตเลยพระเทวทัตจึงเป็นผู้ไม่มีลาภสักการะ และนั่นจึงเป็นเหตุให้บังเกิดความน้อยใจขึ้นว่าตัวเราบวชพร้อมกับพระศากยบุตรทั้งห้าท่านเหล่านั้นเป็นบรรพชิตผู้มีเชื้อกษัตริย์เราก็เป็นบรรพชิตผู้มีเชื้อกษัตริย์แต่ทำไมไม่มีชาวเมืองคนไหนมาถามถึงชื่อเรามาถวายลาภสักการะแก่เราบ้างเราจะสมคบกับใครแล้วทำให้เกิดเลื่อมใสในตัวเราให้เขาถวายลาภสักการะแก่เรามากๆได้เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วพระเทวทัตก็เริ่มมองหาบุคคลที่จะสมคบด้วย ครั้งแรกก็คิดถึงพระเจ้าพิมพิสารและกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายแต่ก็คิดได้ว่าพระเจ้าพิมพิสารนั้นทรงดำรงอยู่ในธรรมขั้นโสดาปัตติผลคงจะไม่เชื่อเราง่ายๆพระเทวทัตจึงได้มองหาคนอื่นต่อไป และในที่สุดก็คิดได้ว่าพระอาชาตศัตรูกุมารผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารยังเป็นพระกุมารอยู่ยังไม่รู้คุณและโทษทั้งหลายน่าจะเชื่อฟังเราง่ายๆเราจะสมคบกับพระอาชาตศัตรูดีกว่าคิดได้ดังนั้นแล้วพระเทวทัตก็ออกจากเมืองโกสัมพีไปยังกรุงราชคฤห์ อันเป็นที่ประทับของพระอาชาตศัตรูเมื่อไปถึงก็เนรมิตตัวเองเป็นกุมารน้อยคนหนึ่งพันงูสี่ตัวไว้ที่มือและพันไว้ที่เท้าอีกสี่ตัวพันไว้ที่คอตัวหนึ่งและก็เอาทำเป็นเสิร์ชบนศีรษะตัวหนึ่งทำเฉลียงพาดบ่าไว้ตัวหนึ่งเหาะไปทางอากาศลงไปนั่งบนพระเพลาของพระอาชาตศัตรูกุมาร พระกุมารทรงเห็นเช่นนั้นก็บังเกิดความกลัวขึ้นมาจึงได้ตรัสถามว่าท่านเป็นใคร พระเทวทัตก็ถวายพระพรว่า อาตมาภาพคือพระเทวทัตและเพื่อต้องการจะให้พระกุมารคลายความขลาดกลัวจึงได้กลับสู่อัตภาพเดิมคือเป็นภิกษุทรงสังฆติบาทและจีวรเรียบร้อยยืนอยู่เบื้องหน้าพระกุมาร พระกุมารแห่งกรุงราชคฤห์ทรงเห็นเช่นนั้นก็บังเกิดความเลื่อมใสในพระเทวทัต จึงได้ถวายลาภสักการะมากมายและได้รับอุปถัมภ์ค้ำจุนตั้งแต่บัดนั้นเมื่อได้พระอาชาตศัตรูเป็นพรรคพวกลาภสักการะมากมายก็บังเกิดแก่พระเทวทัต และบัดนั้นเองพระเทวทัตก็บังเกิดความมักใหญ่ไฟสูงขึ้นมาว่า เราจักบริหารคณะสงฆ์เมื่อความคิดเช่นนั้นบังเกิดขึ้นก็เสื่อมจากฤทธิ์ทันทีแต่พระอาชาตศัตรูกุมารยังไม่ทรงทราบพระเทวทัตจึงกลับไปเข้าเฝ้าพระศาสดาแล้วทูลว่า พระเจ้าข้าเวลานี้พระองค์ก็ทรงชราภาพมากแล้วขอพระองค์ทรงเป็นอยู่อย่างสงบเถอะเรื่องภาระหน้าที่ทางปกครองคณะสงฆ์หม่อมฉันจะเป็นผู้ดูแลเองขอพระองค์ทรงโปรดประทานภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแก่หม่อมฉันเถิด พระศาสดาได้ทรงห้ามไว้ทรงต่อว่าความคิดนั้นของพระเทวทัตพระเทวทัตบังเกิดความผิดหวังและคิดว่าพระพุทธองค์หวงอำนาจจึงบังเกิดความไม่พอใจและได้เริ่มผูกอาฆาตพระพุทธองค์ตั้งแต่บัดนั้นมา ครั้งนั้นพระพุทธองค์ทรงประกาศความผิดของพระเทวทัตต่อหน้าสงฆ์ในกรุงราชคฤห์ ต่อหน้าพระเทวทัตด้วยครั้นเห็นพระองค์ทรงทำเช่นนั้นพระเทวทัตก็คิดว่า เราถูกสมณะโคดมกำจัดเสียแล้วเราจะทำความพินาศแก่สมณะโคดมนี้บ้าง คิดได้เช่นนั้นแล้วพระเทวทัตก็กลับมาเข้าเฝ้าพระอชาตศัตรูกุมาร แล้วทูลยุยงพระกุมารว่าพระกุมาร เมื่อก่อนมนุษย์เราทั้งหลายมีอายุยืนแต่บัดนี้มีอายุน้อยเพราะฉะนั้นการที่พระองค์จะทรงสิ้นพระชนตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ก็มีโอกาสเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ก็จะไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์เพราะพระบิดาพระองค์ยังอยู่พระกุมารเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ควรจะสำเร็จโทษพระบิดาแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์เสียเองดีกว่าฝ่ายอาตมาก็จะสำเร็จโทษพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง ฝ่ายพระอชาตศัตรูกุมารด้วยความยังทรงพระเยาว์จึงได้เชื่อคำยุยงนั้นได้ทรงสำเร็จโทษพระบิดาของพระองค์ซึ่งก็คือพระเจ้าพิมพิสารแล้วทรงเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์เสียเอง เมื่อพระอชาตศัตรูได้ทรงเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์แล้วพระเทวทัตก็ฮึกเหิมใหญ่จึงได้เริ่มวางแผนที่จะกำจัดพระพุทธเจ้าเพื่อหวังจะเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองอันดับแรกก็ส่งคนไปปลงพระชน โดยส่งนายแม่นธนูไปฆ่าเป็นต้นแต่ไม่ว่าพระเทวทัตจะส่งใครไปพระพุทธองค์ก็ทรงเทศโปรดจนคนผู้นั้นบรรลุธรรมกลับมาทุกคนพระเทวทัตเห็นเช่นนั้นจึงได้ลงมือปลงพระชนเองโดยขึ้นไปบนภูเขาคิชกูฏ แล้วก็ผลักก้อนหินให้กลิ้งลงมาหมายจะปลงพระชนพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่บรรลุผล เพียงแต่ทำให้พระพุทธองค์มีพระโลหิตห่อออกมาเท่านั้นเมื่อไม่อาจจะปลงพระชนพระองค์ได้โดยวิธีนั้นพระเทวทัตก็ไม่ยอมเลิกล้มความคิดยังคิดแผนที่จะปลงพระชนพระพุทธเจ้าต่อไป ต่อมาก็ให้ช้างนาลาคีรีซึ่งถือเป็นช้างที่ดุร้ายมากเพื่อที่จะให้ไปทำร้ายพระพุทธองค์แต่เมื่อช้างนาลาคีรีพุ่งเข้าไปหาหมู่สงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระอานนทเถระยอมสละชีวิตของตนเพื่อถวายพระศาสดาท่านจึงออกไปขวางหน้าแต่พระศาสดาก็ทรงได้ทรมานช้างนั้นจนมันยอมสิโรราบไม่ทำร้ายพระองค์และหมู่สงฆ์แล้วพระองค์ก็เสด็จเข้าไปสู่วิหาร การกระทำของพระเทวทัตที่ให้ร้ายพระพุทธเจ้าชาวบ้านชาวเมืองทุกคนย่อมรู้ดี แต่เมื่อพระเทวทัตปล่อยช้างนาลาคิรีออกไปก็กลายเป็นข่าวดังมากที่สุดชาวเมืองโจษจันกันใหญ่พูดกันทั่วเมืองว่า พระเทวทัตนี่ช่างร้ายกาจมาก ยุยงให้พระเจ้าอชาตศัตรูทรงสำเร็จโทษพระบิดาไม่พอยังหมายจะปลงพระชนพระพุทธองค์เอง